รู้แล้ว คนไหนลูก
อยากเห็นเลยนี่
พอเล็งตั้งแต่หัวค่ำแล้ว คนไหน
O
อะไรอ่ะ
E O
กูรู้แล้วมึงจะพูดดังเดี๋ยวเขารู้ตัว
A
ไอ้ คนมันยังไงเล่า
O
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก
I
อย่างไรเออพูดอย่างไร พ่อเองลูก มันอะไรมันคืออะไรล่ะหนูลองพูดชัดๆช้าๆมันคือยังไงล่ะอะไร ฮะ
I
อ๋ออ๋อนี่นี่นี่อย่างนี้นี่
I
หน้าผี
I
หน้าผี
O L E
แม่งกูจะเสียหน้าไปหมดแล้วเนี่ย หน้าผีเออหน้าผีทำไมผีหลอกผีอะไร
E L
กำลังนอนอยู่
I M
เออ
E
อ๋อกำลังนอนอยู่เห็นผีแม่
R
ผีผีแม่มาทำไมลูก
R O
ผีแม่มาบอก
O
เออ บอกว่าไง
A A O
ให้พ่อเนี่ย
O
ให้ให้พ่อทำอะไรลูกให้พ่อทำอะไร
O
วะ เอาอีก เพิ่งหลุดมาสองเส้นเลย หมดแล้วไหม
O
โอ้ย ให้พ่อ ให้พ่อทำอะไร ให้ให้พ่อถอน
R O
ให้พ่อถอนขนจมูกเหรอลูก
L
ถอนอะไรอ่ะ
O
ถอนถอนถอนอะไร
O
ถอนให้พ่อถอน ถอน ถอน ถอนคำถอนคำอ๋อถอนคำสาบาน นอนอยู่เห็นผีแม่มาบอกว่าให้พ่อเนี่ยถอนคำสาบานให้แล้วถ้าเกิดว่าพ่อถอนคำสาบานปุ๊บ
พูดได้
มึงไปซื้อลูกยางมาปลูก
โอ้ย
ถอนแล้วจะพูดได้
โอ้
และฉันก็ไม่ใช่พ่อมันซะด้วย
ย
เอางี้ลูกไป สองคนพ่อลูกเดินทางเข้าเมืองหลวงไปให้ปู่เป็นสักขีพยานให้
โอ้
เออ
แล้วแล้วเจ้าชาย
เออแล้วจะถอนให้จะพูดได้ไอ้ลูกไปไป
รู้ว่าตัวเองไม่ได้พ่อ
ไปหาปู่
มาจะว่าย้อนไปหวังไปหาท่านอพยาราชมนเทียน